นอนอยู่
ใส่มันสุก
บอนไม่ไปพานี่ไปัใช้เดียว
สวัสดีคร บผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับ
ไอ้ไม่บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
สวัสดีครับ
โอ้มีแต่ช่องดังๆด้วยนะครับมื้อนี้
เขาว่าท่านมาหอด
มือ
เขาท่านได้นำบัดดีรัดเลย
เออ เออเดี๋ยวเข้าไปครับผมเดี๋ยว
ของหวานมาด้วยเอาบักแตงโมมา
พา FC เข้าไปเบิ้งครับผม มีนี่
ตรงท้ายคลิปไอ้เบาความพุละบัดหลังๆพุละ
ให้ เพิ่น
นานนานแล้วบ่ได้มาเล่นน้ำไม่เบา
รายงานตัวได้มื้อนี้ อืม แม่นครับ
ตั้งแต่โควิดโควิดนี่
โอ้ยมันกะ
โอ้ยยังถึง2 ปีแล้วบ่เลย
โอ้
2 ปีเลย
โอ้ย
เกือบเว้ยว่ามันเกือบ2
แมนแมน
ปีได้
แมนแมน
บ่ได้มาเล่นตรงหน้าไอ้เบาเนี่ย
แม่นครับแม่นแต่ว่ากับมื้อนี้ มาเป็นพ่อครัวให้ครับผมเอิ้น Channel ครับเพิ่นมา เฮ็ด ครัวไอ้
ต้อง
ย่างหมูครับมื้อนี้
งั้นครับ
อืม
ปลาขางนี่ครับ นี่ครับขันย่าง
คือจังว่าแหละครับช่วงนี้
ขันลักษณะเป็นสีเข้มเลยนี่คิดว่า
เป็นหยังมันนั่นแห้งบ่
เดี๋ยวเอิ้นใส่ไหมเอิ้นใส่ไหม
บอมัน ขึ้นเกลือเห็นไหม
โอ้
เอิ้นใส่ไหม
ได้
บ่แม่นใส่เออนะใส่เขาคอนแก่นเอามาซอย
บอลแนวขีบไม่ใส่แบบนี้
นะครับมีพอดีไอ้ไม้เพิ่นมี อิหยังก็
นี่
FC FC FC
เขาเรียกว่าเพื่อน YouTube ด้วยกัน
โอ้
มึงบอกว่าอยู่ไสนี่
ให้หมูมากินหนึ่งตัว
โอ
มึงบอกบ่
้ขอบคุณที่
ก็เลยกับมาสู่อ้ายชายกิน
ฮะ
ขอบคุณช่องนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นไป
เปิ้นเจเปิ้
เพิ่น
ใส่
นชายห้า
โอ้เจเปิ้นใส่ห้าเนาะครับเนาะเพิ่น
พอดีกะ เพิ่นกับบ่ได้มานำ
อืม
ก็เลยบ่เป็นหยังก็เลยเฮากะมากิจกรรมกิน
แต่ก็แซ่บคือเก่าแหละครับกับทีมงานครับผม
ซอยแค่หลังมันนะ
อืม นี่แหละครับอยู่ร่วมกัน
น่าแนะนำเดี๋ยว
แค่หลังวะ
ไอจะเป็น คนบ้านเดียวกันเบิดล่ะครับอยู่นี่บ่ได้ ไป
อุ้ยซอยบ่ได้
อยู่ส่วนไหนของไอ้อันนี้แหละครับบ่ได้มาแต่ไสแต่อยู่บ้านเดียวกันเบิดครับผม
โอ้แสดงว่าไผ่พงศธรตัวนี้
คนบ้านเดียวกันครับผมไผ่พงศธรครับผม
ไผ่พงศธร
โอ้นี่ครับช่องใหญ่เพิ่นก็มาครับมื้อนี้
นี่นะไฟแอมเบอร์เลนเนี่ยเพิ่น
อืม อืม
กำลังได้ฟิวครับผม
ยังไงซ่องน้อยๆคือข่อยนี่ก็มาคือก็หลาย
อืม เออมานำกันละครับเออละครับ
ขอท่านไหนน้ำอยู่แหม่เขาแนะนำไปทีละคนนี่
น่ารักกันทุกคนละครับผม อืม
โอ้สวัสดีครับฮอดฮอดหรอเว้ย
เออฮอดแล้วเพื่อน เอาให้ไกลละเอาให้ไกล
โอ้ไก่บ่
พอได้มาเจอกันสิเนาะเจอบรรยากาศโดนๆเทื่อ
แมนตรงหน้า
แม่นครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับ
เขาครับผม
อยากให้
ในรอบหลายปีได้ไป
โอ้ย
เยี่ยมเลยผมมา
แม่นครับนี่ครับบรรยากาศ พอดีไอ้ไม้เพิ่นกัครับผมเพิ่นกั ไปเรียนไปเป็น ช่วงโควิดเพิ่นมาไปแล่นงานหลายอย่างครับช่วงนี้
ขาลงครับ
อืม
<coughs> รายได้บ่พอรายจ่ายรายรับบ่พอรายจ่าย
โอ้ โอ้ลงกัน ภาคใต้ยะลาบ่ครับนี่
ปากไก่ กาลง
ลงแห้งอยู่ดีถ้าเมื่อใดพายุเข้าก็ดีใจหน่อยครับเพราะได้มีงานตั้งจานจักหน่อยนะ
โอ
พายุเข้าผม้ส่งของบ่ได้ครับ
ไว้กูดีใจได้พายุเข้าจานต้องเคลื่อนหรือว่า
อันนี้หมูนะครับเด้อหมูอันที่กองกันเยอะถาดกันเลยเรียกว่าเป็นแนวอื่นนะครับหมูครับหมูหมูหมู เพราะว่า
หมูคือแมว
คือว่าเด็กๆอยู่นี่บ่แม่นเด้อติ
หางบ่
เออบ่แม่นนะครับนี่ยังครบอยู่ครับนี่นอนเอลิกเอลาก
มาเบิ่งในซองผมก่อนครับ
เออ
หาหมูอีดีมื้อนี้ บ่แม่นมาในเนื่องจากหยังดอก
เอาตีนในเบิ่งก็ได้ตีนหมูเขาสั่น
บ่เพิ่น
มันก็เป็นจุ่มๆอยู่
เออ <laughs> เสื้ออีดอกโอ้
กิน มันสิเป็น
ลูกทีมผมอยู่เบิดครบอยู่ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นอันแนวที่ว่าดอก
ล็อกเลย
<laughs> นี่แหละครับพอได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กันครับผมแต่ว่า
นี่ฟ้าขางเลย
ถ้าแม่นเป็นช่วงกันก็อย่าว่ากันเถอะครับเพราะว่าเป็นคนเหมือนไผ่พงศธรครับผมครับผม
ใกล้ชิดกัน เอียงเนาะ โอ้บ้าน
อืม
เดียวกันไง
เดียวกันโอ้ย
อืม
ไผ่พิรมพ้นยังไงวะ
<laughs> ไผ่พงศธร
ไผ่พงศธร
เว้ยพี่ไผ่แหละ
ฟ้าขางสุดยอดเลย
อืม
กรอบแล้วนี่
เลาะแบบห่อเลาะเอาแต่หนังมันออกครับเอามันติดเล็กน้อย
มากินพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เบิ่งผู้ใดกินไข่หลังมา หาเบิ่งดิ
โอ้ได้ยินเสียงครับ
โอ้ยเสียง
กรอบครับหนังกรอบย่างกรอบกรอบเลยครับผม
จะว่าได้ไปเนี่ยยากเมียอีก
โอ้ยไปเอา
น้ำให้ หน่อยก็บอกดีว่ะ
เอาไหมเพื่อน
นี่พอดีว่ะ
เอาเลยกดเอาเลย
เรียกว่าผู้ใดกินผู้ใดไข่หลังไว้มอง
ไฟได้กินนี่
เห็นเบิดอยู่
โชว์โชว์
ใครหามันเนี่ยคอยกิน
ไข่เบา
เออมันเสียบ
พากินมาที่นี่
มัน
อยู่
โอ
แสบอยู่แล้วล่ะ
้ นี่ครับ
เลย
กินไข่หำเหมือนมันเมื่อกี้
พอดีกันอาจจะร่วมทีมกัน
ใครหาหมูน่ะกินมากินอยู่แล้วมากินอยู่
นี่แหละครับบรรยากาศ ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องผมจังหน่อยครับ
กินไข่หำบัวมา
แต่วันเดี๋ยวจะบ่ดังแห้งไปเลยหรอกวะ
แต่ใครหาหมูเนี่ยเขาบอกขายมัน
นี่ฟ้าขาง
บ่ขายดอก หาเมื่อบ่เห็น
ได้เลย
เดี๋ยวเคี่ยวออกกันเคี่ยวกันเนาะเพราะว่าพี่อัน
บ่เคยขึ้นจักเทื่อเลยบอกตรง
บอกว่ามัน
หาป่ะ เจ้าของซ่อง
ครับ
ซอย
โอ้ยไม่น่าหรอกเอา
เอาละ แล้วซี่โครงมันแซ่บเลยนะ
เอออย่าฝ่าซอย
ซี่โครงย่างนี่
ชิ้นละสอง
มันเป็นตะห่อนวะ
ชิ้นละสองโค้ง ฮ้อนก็อย่าไปจับมันเนี้ยผมจะควบอยู่
โอ้ออกกล้องกันเด้อผมเป็นคนมักกล้อง
เห็นมันอยู่
อยากเห็นคักๆไหม
น้ำลายไหลเลย
ว่าขนาดเลย
มาเอาขาวมาลงล้อมือกันนะ
ไอ้สีขาวกูบูมานั่งว่ะ
นั่งอยู่นี่นั่งไกลที่สุด
เอาขาวมาชิมมือแก้วนะ
นั่งเข้าแบงกัน
เดี๋ยวไว้จะมัน
ติดหนักกล้องคนแล้ว
ให้เบาก่อนเดี๋ยวชิมมันนะครับ
บ่ให้นู่นละก่อน
บักไทยเด็กหนิงมึงอย่าสิงมึงกู
ว่าจะเบิ่งอาการก็มันสิรุนแรงก่อนนะ
นั่งนี่ก็ได้
ฮ่าเฮ็ดคือไม่เพื่อน
เอามา
ว่าแล้วมันบอกอาการว่ะ
อิหยังอ่ะ
เอามากิน
มามาที่นี่
ขึ้นไป
กินเลยนะ
หอม
ไม่หน่อย
คิดอยากนะกินเราขาวหอม
พี่เขามาข้างเขาก็ได้
บ้านเดียวก็เจ๊งเหมือนกันนะบ้าน
เอาก็รีบมาพี่ไหม
มันรีบไปทางอื่นเลย
พี่ไหมลูกอีสานไหม
นี่ส่องใหญ่เพิ่นรออยู่
บ่
เอาไว้นะจ๊ะ
ให้เลี้ยงมาจังซี่แล้วก็ไว้วนไปไหม
เออ
โอ้นั่นบ่โอ้
เอาก่อน
ลุยเกลือนบ่
โอ้ย
เอา
มาเลยครับเด้ออาจจะตั้งใจยักนิดนึงครับแต่ว่ามันครับโอเคอยู่
ห้องไปห้องไป
เดี๋ยวผมมาไก่หน่อยก่อนเด้อ ไก่พวก
มันพริกผมออกมาอย่างดีได้นี่อย่าไปดูถูกผมเลยผมไปเก็บมากอะกินเดี๋ยวผมเนี่ย
พูดเลยไอ้นายบ่
เอาเลยเอาเลยน้องเอาเลย
อืมครับ
โอ้ให้น้องเลยอันพ่อครัวแหละกินก่อนอย่าใส่ถุงส่งแม่บอกได้ให้หมู่เขาครัว
นี่ครับ
ไม่บอกให้เขา
จานมันก็มีฝาเดียวอะ
อันไหนน้องเอา
โอ้พี่เด้ยันละย่างอยู่เด้
เอาขึ้นย่างอีกน้อย
เป็นย่างฝาขาง
เฮ้ยฟ้าหนึ่งสิ
เหมือน
บ่ได้หรอก
เอ้าเมื่อเดียวนี้มีขาเดียวขาเดียว
คนเดียวกูอยู่
บ่ยังยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปฮะละเดี๋ยวถ้ากันย่างกินเรื่อยๆก็ได้
บ่
ชิมใส่กล่องเลย
อืม
ผมบ่เห็นอันบวก
กล่อง
เออตอนนั้น
ไม่
บ่ท่านเปิดกล่องบ่
ใหม่แล้วเอาเลย
โอ้ยมึงสิซื้อกล่อง
ให้เอาไป
ฮะ
โอ้ยนั่นเปิดเทเว้ย
นี่น่ะ
เปิดแล้ว
เขาสิซื้อกล่องเลยเอ้าคนเดียวเลย
<laughs> นี่ครับ
นี่ยังใกล้
แต่ก่อนนี่ก็หูไปกิน
เห็นอยู่บ่
นี่
แรกๆนี่
บอกว่าบ่เห็นก็บ่เห็น
ขาวสีผสมกันสนั่นเลยแต่ก่อน
ผมดำ
กินบ่เป็นเลย้ไปลองกินบ่เป็น
โอ ย
ขาวอย่างเดียวเลยแหละตั้งเดียวเลย
ดับไป ดับนี้ดับหน่อย
นี่ครับ บรรยากาศ
เกลือกัน
ไก่เข้าไปครับผม
อ่ะ
อาจจะรัวๆจังหน่อยครับ
มาขางมาขาง
สะใจเลยที่นี่
มาขางมาขาง
โอ้ฟ้าขัง
ตายยัง
มาขาง
ได้กันปะ
ออกดังแบบฟุ้งเลย
นี่เฮ้ย
ปลาคัง ต้องจำกับแจ่วเลยนะครับ
เป็นไง
น้องแจ่วสมครับ
สูตรน้อย
แม่นครับนั่นแหละจัดเลยครับไอเอิญ Channel ครับผม
กินกับหมูน้องแจ่วสมครับ
เรื่องแม่งยังเป็น
แม่นอยู่
เหมือนขาทาง
ว้าวว้าวว้าว
พอแล้ว
ขายันผี
ไม่หยอกกันเนี่ย
ตาหันกินกับเนื้อนี่ต้องแจ่วขมครับ
แต่เราเขาแบบแรงละ
โอ้ย
แจ่วขม
ทานเนื้อ
ถ้ากินพริกตามลงไปก็แห้งแบบหูโหเลย
งัวนี่ต้องขมอย่างเดียวครับเพราะว่า มันเข้ากัน
น้องบัว
เป็ดนี่ต้องหวานครับ
เดี๋ยว
แต่พริกมัน
ไอ้เบ้า
เข้ากัน
หวาน
หอมเลย
พริกจองในนี่ให้ได้เซฟตื่นอยู่นี่กบเขียดอิหยังงูบ่ตื่นนี่ยืดตื่นพริกเลย
ถ้าเก็บไม้ไหมมันหอมเลย ทำอะไร
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้นี่ครับ
แนะนำได้บุไรก่อนนี่ เห็นไหมคนแรกไหมเสียขาวไหม
ต้องทอดครับ
คือสองข้อดีบน
แต่เฮ้ยได้ยินข่าวว่า พริกเขาบ่เผ็ดบ่เฮ้ย ที่เขาปลูกไว้เห็นไหม
นี่แหละ
ได้ยินข่าวว่าไหม
โอ้ย คือพูดมาเป็นหมอ
เห็นอยู่ ถ้าเห็นไม่เพียอยู่
ยินข่าวว่าบ่เฮ็ดติ
เออได้ยินข่าวว่า พริก พริกเป็นบ่เผ็ด
บักพริกเหมือนที่นี่เฝ้าเก็บพริกไว้เด้อนั่นกินเบิร์ดเลย
เอา
เก็บมาไป
เด้อนั่น
เอาสองหน่วยนี่
เออมีอยู่นี่
อวบอ้วนอ้วนอ้วนนี่ ว้านี่นี่
เนาะ
มึงอย่าไปทักเขา
กินได้อีหลีบ่อยู่เนาะ
โอ้ย
อันนี้เอาน้ำไอ้ไม้ก็ได้
ไม่ย่องกันหรอก
นี่นี่นี่
แต่เฮ็ดโอ้ยเฮ็ดเป็นย่อง
มาเจอกันรอดกันหน่วยนี่
เผ็ดอย่างเดียวเฮ้ยบ่มีผักก็ซื่อ แม่นมีผักให้ห่อด้วยกันเลย
เอา
เอาแลกกันบ่
อืมบ่อันเพิ่นเดียวให้ตัว
บ่แรก บ่อยากให้
ชน
เฮ็ดให้แล้ว
ต้นเกี่ยวตัวนี้ไหม
ต้นแก้วจังไหนมา
อืม
เพิ่นเอาให้
เอาให้
เอาสำคัญเบิร์ดไหม
เออเอา
นี่ล่ะ
เฮ็ดว่า
เนี่ยโอ้
เอา
ดูมันฮักโคตร
เอา
โอ้มันเกิดทางสู้
ใช่แล้วครับ
อ๋อฝนตกครับ
มันเกิดอีหลีวะ
ฝนตกอยู่นี่
โอ้ฝนมาพอดีบัดนี้เอาบรรยากาศม่วนๆคือเก่าแล้วครับห้ามลุกหนีนะครับเด้อ ฝนยังบ่ตกแฮงอยู่
ตะลุกกระลุกเขาอันละ
เออ
เลย
อยู่
มี
นี่แล้ว
เฮ้ยต้อนรับลูกอีสานคักๆเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว จับตาจับตา
เว้ย จับตาครับผม
คือว่าเผ็ด
ผมบ่เป็นบ่
มันบ่ธรรมดาได้หน่วยมันหันนี่
ธรรมดาเขาเผ็ดแต่เขากินหน่วยสองหน่วยเขาหวานเผ็ด
โอ้ย ออกหลายเที่ยแล้ว
โตไปนั่งอยู่ใกล้ให้ได้กินเนาะย่ำกัดบักพริก
แน่นอน
ออกดังตึ้มเลยกินพริกเลย
กินออกมาเลยดิ
ลูกอีสานยอมแพ้บ่เนี่ย
อาจจะลองสู่บางเรื่อง ต้องเฉพาะบักพริกความไม่สู้ได้อยู่
เห็นเลยว่า
เออ
ลูกอีสานได้ให้เมื่อเงินครับ
มันเป็นยังอ่ะ
พริกนี่ละหน้าไอ้เบานี่แหละ
เออ
ว่า
หน้าเบาดีกว่า
น้ำไปเพชรน้ำก้นคนได้เพิ่นนี่
อันนี้หมูนะครับเด้อหมูแต่ว่าต้องผมเฮ็ดสุกเบิดครับผมบ่แม่น
โอ้ยตีนจอกให้เพิ่นเบิ่งแน่น่ะสบายหมูน่ะ
โอ้ยเนาะเออ อย่าว่าจังซั่นจังซี่เถอะเว้ยเออ
บ่เป็นงัวดอก
เออ
แต่ว่างัว
เออ
เขาอีกก้อนน่ะนะ
น่ะสิ
แม่นบ่ครับแม่นบ่
ง่วงไม่อยากตีนได้
หมูนะครับหมูเด้อ
ง่วงไม่อยากตีนเหรอ
แปดตีน
เจียวขมแซ่บอีหลี
ซ้ำกันหมูบ่
งัวก็มี โอ้ยมันมีเนียงมันออกมาอยู่กับซ้ำกัน
นี่ครับต้องขอบคุณเอิ้น Channel ครับเพิ่นมาคั่วหมู
เออก็นะส้นเข้าไปเบาแล้วที่นี่ขาวๆไหม
สุดยอด แซ่บๆเลยนะครับ แบบ
ปลาขังสุดยอด กินเหมือนกัน
หนาฮักคือใส่ครับผมใส่
ไม่ได้มา
เดี๋ยวส้นเอาขาวไอ้บาวก่อนเมื่อกี้ส้นในทั่วแล้วเมาขึ้นมาบักคักเลย
อืม อืม อืม
เดี๋ยว
ไม่ได้กินโดนดีครับผม
พอ
นี่ครับกะ
บอกเลยแล้วชอบบรรยากาศเก่าๆ
เดี๋ยว รอติดตามไปเลยครับผมจะเห็นคุณนายออนทัวร์แล้วก็ลุยสานเอิ้น Channel มาไอ้ไม่ไปน้ำกันเรื่อยๆครับผมนี่แหละครับ
แต่ว่ามีข้าวเจ้าอยู่เด้
ข้าวเจ้า
แต่ฝนเริ่มมาแล้ว
เพราะว่า สิพากันขึ้นทั้งผู้อยู่ครับเดี๋ยวไปปาร์ตี้กันอยู่ทั้งผู้อีกจักมืออยู่ครับรอติดตามไปเลยครับ
แต่ว่า ไอ้ไม่แลนส่งของครับมีของส่งดานเมกกับขึ้นยากเลย
เอาเจ้าก็
หนีนะมานั่ง
ต้อง พวก
อิงเอียงเลย
โอ้ไอ้ไม่ลืมครับเพิ่นไปเฮ็ดไปแล่นงานนี่ครับซุมื้อนี้
โอ้โหได้หนึ่ง
ครับรายได้บ่พอรายจ่ายครับก็ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดหยังก็
เดี๋ยวแล้ว
ก็ขอบคุณหลายๆ FC
กาแล้ว
ที่ได้เห็น ไปแลนเนี่ย
มันกาแล้ว
มานั่งอิงเอียงเลย
FC เห็นอุ้ย
ฝ่ามือฟาดอะไรยังบาดอยู่
ไอ้ไม้ตัวนี้สั่น
โอ้โหสุดจริงเลยครับ สุดจริงเลยครับ
ใส่แมสเพิ่นยังจำได้ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ ไอ้ไม่เพิ่นไปแล่นเป็นผู้ส่งเคอรี่เป็นผู้พัสดุครับผู้ส่งพัสดุแม่นอัน
พัสดุ
ผู้ใดยุ่งยงเบิ่งกันนะผู้ใดยุ่งยงเบิ่งผู้ใดใหญ่อะ
แม่นบริษัทเคอรี่หรอกครับเป็นผู้ส่งพัสดุครับผม
ในแอฟริกาใต้กันนะ
บริษัทบอกว่าอะไรครับ
บอกบ่ได้ครับ บอกบ่ได้ อันเว้าผิดนิดนึงอยู่เมื่อกี้นี่ครับขออภัยแต่ว่าเพิ่นก็ว่าได้หมูมาสู่กินแล้วครับมื้อนี้
เสียสวยไหม
ครับก็ว่างแต่ย่ำแรงครับช่วงนี้
โอ้ อืม เรามีธุรกิจหลายอย่างครับผม อืม
อย่างเดียวอยู่บ่รอดครับซุมื้อนี้มีคนบางคนสอนให้ทำมาหากินครับ
แก้วอยู่
เอาแก้วเรานั่น
บอกว่า
<laughs>
น้ำแบบ
<laughs>
ไม่รู้ใครกิน
ครับผม
นี่แหละครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมีเสียงเขียดเสียงไอ้
เรามาชนเร็ว
เนาะโอ้
ลองเบิ่ง
ครับครับครับ
อ่ะ
คนอยู่กรุงเทพห้องบ่ไอ้เบา
เอาแก้วมึงเอาแก้วมึงมาอีกนี่
มันโมเมนต์
ฮะ
เสียงกบ
แก้ว
อ๋อ
เสียงเขียดห้องบ่เนาะคนอยู่ทางอื่น
แก้วน้ำเนี่ย
เดี๋ยวส้น
โอ้ย
เราก็ไอ้บาวแก้วครับ
ทางกรุงเทพห้องบ่
เอาวันนี้ลิ้นไม่
เพิ่นคิดฮอดบ้านเด้ได้ยินเสียงเขียดเสียง
ให้พร้อมบ่
ลิ้นไม่อีกเนี่ย
เอ้า
ได้ยินว่าไอ้เบาเคยให้ว่าซั่นได้ยินเสียงนี่
มา
บอก
โอ้ย
อันนี้แก้วเบา
เคยไปเฮ็ดงานอยู่โอ้นี่แก้วของผมเด้นี่
บอก
แต่บ้านเขาก็ยังอุดมสมบูรณ์
มา
เอาคนละอย่างเลยครับเด้อ
จริงๆสุดยอดเลยครับ
อยู่ทัดเอา
นะครับว่า
มา
เอา
ครับโอ้ของเอิ้นเด้
อุ้ยตัวเลย
มาไหม
โอ้
นี่ครับคุณภาพดี
ครับครับครับ
คนละสีครับ
อืม
มาตรฐาน
อืม
สู้ว่าได้ครับ
จำได้
อืม
อย่าไปหนองคายด้วยครับ
เป็นหยัง
มันจะสิ้นสุดมิตรภาพ
ครับ
เอามุกนะครับ
ตาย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 มาที่หนึ่ง
โอ้คนหนองคายใครเห็นไหนนายก็ใส่เลยนะครับผม
โอ้ยแซ่บสะใจ
อืม
ไม่ต้องเกรงใจครับ
เอา เขาเขียนว่าสิ้นสุดมิตรภาพบ่
เออแม่นอีหลี
ก็ใส่เลยไงเห็นหน้าเจ้า
อืม
หอมดีมาก
เขากินมันกินบุหรี่หรอไง
โอ้โทษโทษโทษ ขอบคุณหลายครับ อยู่ดีมีแห้งกันเด้อโอ้ยมาพบพ้อกันกินข้าวแบบอิหยังก็รวมทีมกันจักหน่อยครับเพราะว่า
ครับผม
เยี่ยมครับตาฟาร์มรุ่นหมูจังหน่อยครับมื้อนี้
ฝนเริ่มสิมาไล่แล้วครับกำลังม่วนๆแต่ว่ากับ
บ่ไรบ่ไรบ่ไรเขาตกเลย
อืม
ส่วนพ่อน่ะแม่สร้างสู้มูลมานขึ้นครับ
แม่นครับ มันจะเป็นวิถีของกันอิหยังก็คนแพ้เนาะแม่นแม่นแม่นครับ
แม่นเพราะ คนอีสานเขาเป็นหลายอยู่
เดี๋ยว
อืม
แน่นอนว่าร้อยละหนึ่งมีแน่นอน
เอาพาข้างย่างกันนี่ครับ เอาแนวแสบย่างไว้เฮ้ย
อืม ย่างไปเรื่อยย่างไปเรื่อยเออบ่ยากบ่ยาก
มักแล้วหน่อยเออบ่ต้องมักบ่ต้องมักเกี่ยวสุดเด็ดอยู่แล้ว
บ่มักละ จะมากกว่า
อืม
บ่ แต่ที่จริง
พอ
อาหารพวกนี้
ครับบรรยากาศอีสานบ้านทุ่งครับผม
ใส่เกลือ แค่เล็กน้อยก็พอ
อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ สวัสดีครับเออครับ
ครับสวัสดีครับ